คนยากจนคนนี้ร้องทูล พระยาเวห์ทรงฟังเขา และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น พี่น้องเห็นไหมคะว่าเมื่อเราอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ในสถานการณ์นี้มันหนักเกินไปสำหรับเรา เมื่อเราอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าด้วยความถ่อมใจนะหมายความว่าเราทำเองไม่ได้ แต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงทำได้ เมื่อเราถ่อมใจลงต่อพระองค์ พระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นนะคะอันนี้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ในหลาย ๆ ครั้งมากที่พระเจ้าทรงช่วยให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ถ้างั้นข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องนะคะคือเราทำสิ่งเดียวกัน เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าให้เราถ่อมใจต่อพระองค์ แล้วยกชูพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงช่วยเราช่วยเราได้ในทุกๆสิ่งนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้อง ขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ ขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้อง และจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ